เทคนิคการทำสีล้อนะครับ ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน ซึ่งผมเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าเทคนิคนี้มันถูกหรือมันผิดครับ แต่ก็เอามาแชร์เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ตัวเองใช้อยู่นะครับเหมือนว่าเป็นคนพบอะไรอย่างนี้แต่ก่อนคือแบบว่ามันมันมันทำยาก แล้วก็เลยปรับ adapt มานะครับทำให้มันง่ายขึ้น ต่อการประกอบแล้วก็ทำสีของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Airbus A สามสองศูนย์ นะครับ สายการบินไทยแอร์เอเชียนะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปดูเทคนิคการทำสีในแบบฉบับของผมเองนะครับ ว่า มีวิธีการยังไงแล้วก็ เผื่อว่าใครเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ผมมีปากกาเพ้นสีแล้วกัน เรียกว่าปากกาเพ้นสีแล้วกันนะครับ ผมเป็น model marker นะครับ ตัวนี้นั่นเอง ซื้อจาก Shopee นะครับ ห้าสิบหกสิบบาทนะ ตัวนี้เป็นล้อหลักล้อหลักนะครับ
พื้นนะฮะ
เล็บดำคือเลอะสีนะครับทุกคนพ่นรองพื้นเอาไว้แล้วนะครับ สองด้านเลยนะนี่นะครับ แล้วก็มาเกลี่ยขอบที่มันแบบไม่เรียบนิดนึงนะฮะมาดูกัน ง่ายสำหรับผมก็คือเอานี่แหละครับ ตัดเลย ตัดตัดเจียๆขัดๆนิดหน่อยก็คือจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดีขึ้นนิดนึง เป็นการพ่นรองพื้นนะครับ สีขาวนะ สีขาวนะครับ เพื่อจะเราจะเอาตัวปากกา marker โมเดลเนี่ยสีดำเนี่ยทารอบๆ cotton bud นะครับ ยัดเข้าไปใน ร่องของรูนี้นะฮะยัดเข้าไปนะครับ จากนั้นละเลงไปเลย เอาปากกาที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็ละเลงไว้นะครับละเลง ไม่โฟกัสว่ะ นี่นะครับก็ละเลงไปเรื่อยๆนะครับละเลงไปรอบๆให้มันเป็นสีของยางนะครับ ระบายละเลงไปอย่าให้มันล้นขอบด้านในนะเพราะว่ามันเป็นสีขาวที่เราได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็ระบายไปครับระบายไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะครับ ทำโมเดลต้องใจเย็นนะครับนี่เป็นชิ้นส่วนที่ เรียกว่าเล็กแต่ยังเล็กไม่สุดนะครับ ไม่โฟกัสเลยนะครับตอนนี้นะฮะหงุดหงิดแล้วนะครับ อ่ะก็ระบายไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้หน้าตาของสีล้อของเรานะครับ มันก็อาจจะไม่เรียบเนียนหรอกแต่ว่า มันเล็กอะเขาจะ <laughs> ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะ และหลังที่ประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบกันนะครับใส่กับตัว แท่นต่างๆของ ชิ้นงานนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยประมาณนี้นะครับให้ดูล้อก่อน อันนี้คือตรงที่ประกอบไว้แล้วนะอาจจะแบบไม่ได้เนียนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็คือมันก็โอเคแหละพอได้นะครับก็เป็นเทคนิคนะฮะที่ทำอยู่นะครับแต่ก็ชิ้นงานน่าจะดีขึ้นในต่อๆไปอะไรเงี้ยเออก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ